สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้ดิฉันก็อยู่ที่สวนถั่วของพวกเรานะคะ ซึ่งยายกำลังเก็บถั่วเพื่อที่จะเอาไปตำนะคะ ตอนนี้ก็มีถั่วอยู่บ้างนะคะ จริงๆแล้วก็ดกมากนะคะ น้องสาวก็เก็บไปขายด้วย เก็บไปตำด้วยนะคะ ถั่วฝักยาวเนาะ ถั่วค้าง ถั่วค้างคุณผู้ชม เวลา <laughs> เราเก็บถั่วนะคะ เราจะเก็บไปด้วยกินไปด้วย นิสัยเรา <laughs> มันอร่อยก็กินคาต้นนะคะคุณผู้ชม มันหวาน นี่ค่ะ อันนี้ลูกยังเล็กอยู่ นู่นด้านในนู่นยาย เก็บแต่ด้านนอก ด้านในไม่มีใครเก็บ แก่หมดแล้ว คุณผู้ชมคะ ชีวิตลูกอีสาน ชีวิตแบบพอเพียง เนี่ยต้องปลูกถั่วกินเองคุณผู้ชม ไม่มีเงินเดือนนะคะคุณผู้ชม ไม่มีรายได้ ไม่มีเงินเข้าบัญชีธนาคารนะคะ เพราะว่า ต้องทำธุรกิจแบบพอเพียง ก็เลยไม่ได้เป็นลูกจ้างใครนะคะ ก็เลยต้องอยากกินอะไรก็ปลูกกินเองนะคะคุณผู้ชม ไม่มีเงินในแบงค์ค่ะ ใช้แรงงานล้วนๆคุณผู้ชมขา พามาเก็บบักถั่ว โอ้ ดกมากเลยข้างในนี่ เดี๋ยวก่อน เก็บอีกสักสองลูกก่อน โอ้ my god ทั้งหมดอะกัด กัดซ้ายกัดขวา โอ้ย ตายตายตาย มดกัด มดแดงกัดคุณผู้ชม เมื่อไงได้ยินเสียงชาวนาป่ะพี่น้อง พวกล่ะ มันไปหัวไปสวนกัน รถตุกๆ ทั้งตัดหญ้าตัดหยัง ดังโคม คุณผู้ชมคะ นู่นกำลังงาม ลูกเล็กๆอ่ะ เป็นพวด เป็นพวด หรือเป็นยวงเป็นใย
มา มา ท่านใหญ่พอแล้ว
ยังไม่ใหญ่
เอาที่จาน
โอเคคุณผู้ชมคะ ก็ได้พอสมควรแล้วล่ะ น้องมาเก็บทุกวันแหละค่ะ มันโตไม่เท่ากัน มันทยอยโตอย่างเงี้ยดีค่ะ ทยอยโตก็ค่อยๆเก็บไปขาย นี่ อู้ นี่ซ่อน โอเค ล้นแล้ว ล้นแล้ว ล้นมือแล้ว
พอแล้ว
โอเค ไปเดี๋ยวนี้แหละ ยายบอกว่าจะรีบ จะรีบ จะรีบ จะรีบไป <laughs> เก็บเห็ด โปรแกรมมาเก็บเห็ด <laughs> แวะทั่วเลยคุณผู้ชม นี่ เอาอีกลูกหนึ่ง โอ้ เขาเจ้าตัดหญ้าให้งัวคุณผู้ชมคะ เสียงดังคึกโครมพุ้นล่ะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะ ก็ไหนๆก็เกริ่นแล้วว่าชอบกิน ให้กินลูกอ่อนๆนี่แหละ กินมันก่อน หวานแซ่บ กินแบบบ่ล้างนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอเคนะคะ โอเค ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ค่ะ ยายได้เยอะไหม เนี่ยยายได้ 2 กำเลย
เขาสิจ้า
โอเคค่ะ บาย